สวัสดีค่ะ jinny_yyamroll นะคะ เป็น Twitch Partner ค่ะ น้องๆที่ชื่นชอบในการแข่งขันเกมซะส่วนใหญ่นะคะ จะรู้จัก Twitch ไม่มากก็น้อย Twitch เป็นแพลตฟอร์ม Live Streaming ระดับโลกที่มีคนมากกว่า 2.5 ล้านมาไลฟ์บน Twitch ในแต่ละวันนะคะ ด้วย Product Feature และ Community ที่เหนียวแน่นกับสตรีมเมอร์ Twitch จึงเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างรายได้ ความรัก และชื่อเสียงให้แก่สตรีมเมอร์ค่ะ โครงการ DiMC Twitch Digital Personal Branding Career Pathway Module เป็นหลักสูตรระยะสั้น การสื่อสารการตลาดดิจิทัล ที่ทางคณะนิเทศศาสตร์ ร่วมกับ Twitch จัดขึ้นเพื่อสร้างสตรีมเมอร์มืออาชีพ ระยะเวลา 8 สัปดาห์ น้องจะได้เรียนรู้ในการสร้างคอนเทนต์ และ Personal Branding รวมถึงเทคนิค Storytelling และ Schedule Stream และเสริมในเรื่องทักษะการตลาด เพื่อนำไปสู่การสร้างรายได้บนแพลตฟอร์ม Twitch อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ ขอเชิญน้องๆทุกคนนะคะ สมัครร่วมโครงการเพื่อมาเป็น Twitch Streamer แบบจินนี่กันนะคะ